แล้วก็ลูกชิ้นทำเองค่ะ ฝีมือนะคะทุกคน ตักเลยค่ะ ตักโรยลงไปเลย มาช่วยกันทานนะคะทุกคน แคบหมู อ่ามันจะมันไปไหน <laughs> เอาละพี่น้องจ้า หลังจากเฮ็ดอาหารคุณชายแล้วก็ยังของคุณ คุณอีฉันนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งเอาค่ะทุกคนค่ะ หน้าตาเริ่มมาแล้วนะคะ เส้นหมี่ค่ะวันนี้เนาะ จัดเส้นหมี่ไปนะคะ แล้วก็กินไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ ใส่ถั่วนี่พอดีอร่อยเวอร์วังอลังการ ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ ใส่ถั่วนะคะ นี่ซื้อมาเป็นห่ออย่างนี้แล้วนะคะ อืม แล้วทีนี้นี่ก็คือน้ำซุปและก็ลูกชิ้นทำเองค่ะ ฝีมือนะคะทุกคน ร้วนๆเลย <laughs> ไม่ต้องถามถึง ลงเลยจ้ะ เนาะ ทุกอย่างลวกเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็ลูกชิ้นนี่คือต้มแล้วต้มอีกก็ยังแบบว่าคือกลมปล็อกนะคะ ไม่มีแตกนะคะทุกคน โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย หรือว่าจะกินเหลือไหม <laughs> น้ำใสนะคะ ก่อนที่จะเป็นน้ำข้นก็ต้องเป็นน้ำใสก่อนใช่ไหมทุกคน อืม นี่เลยนะคะ ขอแค่นี้นะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะ จะทำสำเร็จรูปไว้อย่างนี้แล้วทุกคน ก็แค่ตักเลยค่ะ ตักโรยลงไปเลยนะคะ ทีนี้ก็ นี่เลยค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ ตามที่เราชอบเนาะ แค่นี้ก็เสร็จสรรพแล้วจ้าทุกคน เห็นไหม สีสันเริ่มมาแล้วทีเนี้ย จากที่เป็นน้ำใสก็จะเป็นน้ำที่แบบเจ้มจน น่าเจี๊ยบมากเลย ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาเด้อมาเด้อ อือหือ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้ว อืม หน้าตา เย้ายวนมากทุกคน น้ำใส อือหือ รส รสชาติจะลงตัวมาก ไม่บอกอะไรมากมายแล้วนะคะทุกคน อยากกินนะก็ต้องลองทำกินเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือฝนตกไปไหนไม่ได้แล้วทุกคน มา มาช่วยกันทานนะคะทุกคน แคบหมู อ่ามันจะมันไปไหน <laughs> ตามนี้เลยจ้า ถ้วยพูนๆนะคะทุกคน ถ้าใครหิวแวะมาได้นะคะ แต่ต้องถามก่อนว่าอยู่ไหม <laughs> เพราะส่วนใหญ่ทำงานตลอดนะคะทุกคน อืม อร่อยแน่นอน รับรองความฉ่ำ และก็ทุกรสชาติ ได้ยินเสียงแคบหมูแตกไหม อื้อหือ ฟินอะ อืม ไปแล้วนะจ๊ะ